กลม
เล่นกลมๆยังไง
เส้นกลมๆอย่างนี้
เหรอ
ใช่ ไปใส่
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
ซื้อขนมนี่จ้า
ขายยังไงคะ
ขายนี้จ้าขายพริกเลยนะจ๊ะ
ขายพริกเลยนะจ๊ะมันใช่พริกเหรอจ๊ะ
มันไม่ใช่พริก
ขนมอะไรบ้างอาทำขนมอะไรบ้าง
อันนี้ชาอันนี้ขนมจีบ
ขนมจีบ แล้วในมือล่ะขนมอะไรลูก
ค่ะขนมปัง
ขนมปัง เอา20 บาทค่ะ20 บาทได้เยอะไหมคะ
20 บาทจ้ะ
เยอะไหม
เยอะ
เยอะอาใส่ถุงค่ะ
จ้า
ห่อใบตองเลยค่ะขนมต้องห่อใบตองค่ะ
จ้า
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้า
จ้า นี่จ้า
ไหนจ้าโอ้ยขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
20 บาทจ้า
20 บาทจ้าโอเคค่ะ อันนี้เงินค่ะเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
กินเลยจ้า
โอ้อร่อยจัง อร่อยจังเลย ขอซื้ออีกได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ซื้ออีกค่ะ
จ้า
รอบนี้เอา50 บาทจ้ะ
ค่ะ นี่อันนี้พริก
ครับ แม่ไลฟ์สดอยู่
นี่อยู่ไหน
ทำไมลูก
ขนม
ไปเอากระเป๋าแม่มาไปกระเป๋าดำๆขายอะไรครับ
ขายค่ะ
ขายอะไรครับเนี่ยถามอะไรที่ถามดิ
ขายพริกจ้ะ
แม่แวนถามว่าขายอะไรครับ ขายขนมครับพูดสิ
ขนมจีบจ้ะ
ขายขนมจีบครับผู้เมียนบอก
ขนมจีบจ้ะขายขนมจีบค่ะ
ขายขนมจีบค่ะ
ขายขนมจีบครับ ใส่สัก นี่จ้า
แลดูเป็นแม่บ้าน ขอบคุณค่ะเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทจ้า
เอาเมื่อกี้สั่งเยอะอยู่นะทำไมทำ20 บาท
20ค่ะ
ลดเหรอคะ ลดเหรอทำไมถูกจัง
รถสีแดงจ้ะ รถสีแดง
<laughs> จ้ะ
กินสิทำไมไม่กิน
โอ้กินกินกิน
กิน
อร่อยจังเลย หวานเจี๊ยบเลยขนมใครทำก็ไม่รู้ นาคินจะไปกับใคร
ให้กับพี่ผู้
พี่พูดจะพาไปเหรอ
ใช่ พี่ผู้ไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับสิสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อาภูมินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ ขายอะไรเดี๋ยวจ๊ะ
หาอะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้พี่นาคินไปซื้อขนม
สั่งอะไรเหรอจ๊ะ
สั่งอะไรเหรอจ๊ะเขาถามนาคินน้องถาม
สั่งก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับ
อ่ะ
จ้ะ
20ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไป20ครับ เอาพี่พูดได้อะให้พี่พูดได้อะให้พี่พูด20 บาทนะ ไปคนละ20 บาท
พี่พูดจะไปไหนอ่ะ
นาคินเอากระเป๋าแม่ไปเก็บด้วยลูก เอาไปไว้ที่เดิม ตาย อ่ะเล่นต่อค่ะเล่นต่อค่ะ
พี่พู ดจะไปไหนอ่ะ
พี่พูจะพาพี่นาคินไปร้านค้า
ร้านค้าอะไร
ไปซื้อขนม
ซื้อขนมเหรอ
อ่ะทำค่ะ
ในใจ อันนี้ ขนมจีบ
ขนมจีบ งั้นซื้อขนมจีบหน่อยค่ะ
ขนม นี่แจก
ขนมจีบ ขายยังไงจ๊ะ
ขายขนมจีบ
อ่ะแม่หันกล้องให้ภูมินคุย แป๊บหนึ่ง อ่ะ เห็นตัวเองหรือยังอ่ะสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยสิลูก สวัสดีครับ อุดหนุนน้องภูมินหน่อย
น้องภูมิสองคนเลยดูสิ
ดูสิน้องภูมิน
น้องภูมิสองคนดูสิ
หล่อไหม ดูสิทักทายหน่อย
ทักทายหน่อย
ทักทายครับ
ทักทายครับ
สวัสดีครับพูดสิ
สวัสดีครับ
มีใครดูไหม
มีใครดูภูมิสองคนเลย
มีใครดูภูมินมีคนเดียวสองคนเหรอลูกมีสองคนเอง
ใช่
ทำไมไม่มีคนดูภูมินเลยนะ
ใช่
อ่ะทำขนมค่ะทำขนมค่ะ
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีเลยไม่มีใครดูภูมินเลยเนาะ
ไม่มีสองคนเลยเนาะ
อ่ะไปแล้วบอกสิภูมินไปแล้วกว่า
ไปดีกว่า
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับดีๆลูกสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ